รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ บริษัท K-Farm Coffee จำกัด ภูมิใจเสนอ K-Farm Market ต้นน้ำที่มีคุณภาพ กระบวนการผลิตที่มีประสิทธิภาพ จะนำไปสู่ปลายน้ำที่มีคุณค่า สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการ K-Farm Market ที่รักและเคารพทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยกับผมดร.สุภชัยศรีล่าททบ 5 กฎหมายเลข 5 แห่งนี้ เรามีนัดกันทุกวันศุกร์เวลาบ่าย 2 โมงครึ่งถึงเวลาบ่าย 3 โมงโดยประมาณ วันนี้ผมดร.สุภชัยศรีล่าขอพาท่านผู้ชมไปชมกระบวนการสำคัญในการแปรรูปผลิตภัณฑ์ โดยมีต้นกำเนิดที่ดี กระบวนการที่ดี และเราจะได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่า วันนี้เป็นเรื่องราวของเห็ดหลินจือ ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะเคยดื่มเครื่องดื่มบางยี่ห้อบางชนิด บอกว่าบำรุงสุขภาพ ดูแลสุขภาพ แต่ยังไม่เคยทราบว่ากระบวนการในการได้มาซึ่งผลิตภัณฑ์เหล่านี้เป็นอย่างไร วันนี้ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์มีคำตอบให้กับท่านผู้ชม เชิญรับชมเนื้อหาสาระเหล่านี้กับ K-Farm Market ครับ
ครับสวัสดีครับผมวิทยาพลศรีครับตำแหน่งผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ครับสำหรับการเพาะเห็ดหลินจือภายในวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์เริ่มจากแผนกวิชาพืชศาสตร์มีหมวดงานหนึ่งซึ่งเราเรียกว่าหมวดงานเห็ด ในหมวดงานเห็ดนี้ก็ภารกิจหลักก็คือจัดการเรียนการสอนในเรื่องของการเพาะเห็ดชนิดต่างๆเห็ดขอนขาวเห็ดขอนดำเห็ดหลินจือเริ่มแรกเลยเนี่ยเราเริ่มจากการเพาะเห็ดนางฟ้าเห็ดนางรมมาก็ตั้งแต่เริ่มมีแผนกวิชาหลายสิบปีมาแล้ว แต่เนื่องจากว่าพอช่วงหลังกระแสเห็ดหลินจือเป็นเห็ดที่ดีต่อสุขภาพแล้วก็เป็นเห็ดที่มาจากประเทศจีนมีลักษณะจุดเด่นในเรื่องของตัวยาอะไรต่างๆเราก็เลยมาทดลองทำการเพาะที่ทำการทดลองเพาะเพราะว่าเห็ดมันจะมีอยู่สองกลุ่มใหญ่ๆก็คือพวกชอบร้อนชื้นกับพวกเย็นชื้นเห็ดหลินจือนี่เป็นเห็ดประเภทที่ชอบเย็นชื้นแล้วก็ชอบอากาศที่ไม่ค่อยมีความชื้นในบางเวลาเท่านั้นดังนั้นการเพาะเห็ดหลินจือเราจึงมาทดลองแล้วก็ได้เป็นองค์ความรู้มาว่าเราจะต้องจัดการโรงเรือนแบบนี้แล้วก็ควบคุมอุณหภูมิแบบนี้ควบคุมความชื้นแบบนี้จึงจะทำให้การผลิตเห็ดหลินจือนี่ออกมาเป็นไปตามวัตถุประสงค์ครับสำหรับการแปรรูปเห็ดหลินจือซึ่งลักษณะการแปรรูปที่ได้ประสิทธิภาพประสิทธิผลดีที่สุดก็คือการทำเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นแว่นแล้วก็นำมาอบแห้งทีนี้ในเรื่องของเทคโนโลยีก็คือในเรื่องของโรงเรือนโรงเรือนมันจะต้องควบคุมอุณหภูมิ ความชื้นแล้วก็ ลม แล้วก็แสงแดด เพื่อที่จะให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ เราเน้นขั้นตอนการผลิตที่เลียนแบบธรรมชาติให้มากที่สุด เพื่อที่จะให้เป็นองค์ความรู้ในการถ่ายทอดไปสู่นักเรียนนักศึกษา และก็ประชาชนด้วยครับ
จุดเริ่มต้นมีความสำคัญเสมอ และจุดเริ่มต้นนำมาซึ่งก้าวต่อไป และเดินต่อไปจนกระทั่งประสบความสำเร็จ ก้าวต่อไปจะเป็นอย่างไร รอท่านผู้ชมในช่วงหน้า พักพบกับผู้มีอุปการะคุณสักครู่ครับ ที่สุดของกาแฟดี กาแฟอร่อยจากทั่วโลกมารวมกันที่นี่ ที่ร้านกาแฟสุดชิค K-Farm Coffee กูรูกาแฟเมืองไทย รสชาติกาแฟของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
Every day is a good day. Think about coffee. K-Farm Coffee.
K-Farm Market
Soffy Gentle Hydrosol นวัตกรรมลดการสะสมของเชื้อไวรัส แบคทีเรีย โปรโตซัว และเชื้อราบนพื้นผิว เป็นสารแอลกอฮอล์ฟรี และมีผลงานวิจัยรองรับว่าสารไฮโดรซอล BKC เป็นสารไม่ติดไฟ ไม่มีสารตกค้าง และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีความอ่อนโยนกับทุกสภาพผิว Soffy Gentle Hydrosol ง่ายๆ ที่บ้านคุณ
K-Farm Market ผมอยู่ที่เขื่อนธาตุน้อย จังหวัดอุบลราชธานี เป็นเขื่อนสุดท้ายของลำน้ำชี ต้นน้ำชีจากชัยภูมิปลายน้ำอยู่ที่อุบลราชธานี ระยะทางยาวที่สุดของประเทศไทย ครอบคลุมพื้นที่กว่า 50,000 ไร่สำคัญที่สุดของเขื่อนแห่งนี้ คือการดูแลพี่น้องประชาชน ขจัดปัญหาอุทกภัย บรรเทาความเดือดร้อน เรื่องราวของเขื่อนธาตุน้อยน่าสนใจมาก นี่คือน้ำคือชีวิตที่กรมชลประทานทำให้กับบ้านเมืองของเรา
ปัญหาหลักของลุ่มน้ำชีนะคะเนื่องจากว่าเขื่อนธาตุน้อยเนี่ยอยู่ในเขตพื้นที่ตอนล่าง มักเกิดปัญหาอุทกภัยที่รุนแรง และสาเหตุของปัญหาส่วนใหญ่ก็คือการรับน้ำจากพื้นที่ตอนบนเป็นหลัก จึงทำให้พื้นที่ตรงนี้ส่วนใหญ่เนี่ยได้รับปัญหาอุทกภัยที่ยาวนาน ส่วนสำหรับเมื่อสิ้นสู่ฤดูฝนแล้วเนี่ยพอภาวะเข้าสู่ฤดูแล้ง ก็มักจะพบปัญหาเรื่อง ภัยแล้ง การขาดแคลนน้ำในส่วนของเขื่อนธาตุน้อยนะคะ เมื่อมีการก่อสร้างเขื่อนเราจะมีการบริหารจัดการน้ำซึ่งแบ่งออกเป็นฤดูกาลนะคะ ก็คือฤดูฝนกับฤดูแล้งสำหรับฤดูฝนเนี่ยถ้าในช่วงปีไหนที่ฝนน้อยนะคะ เราก็สามารถที่จะควบคุมบานเก็บกักน้ำไว้ได้ แล้วก็ระบายน้ำส่วนเกินออกไปได้ แต่ในช่วงสถานการณ์ที่อุทกภัยรุนแรง น้ำเกินปริมาณเก็บกัก เราก็จะมีการปล่อยให้น้ำไหลแบบอิสระ โดยการแขวนบานทุกบานเป็นประจำทุกปีค่ะ โดยเน้นไปในเรื่องของการอุปโภคบริโภค รักษาระบบนิเวศด้านท้ายน้ำจนไปถึงการใช้น้ำในเขตจังหวัดของอุบลราชธานี ถ้ามีปริมาณน้ำต้นทุนที่เพียงพอก็สนับสนุนภาคการเกษตรได้ด้วยค่ะ
พื้นที่ลุ่มน้ำกว่า 50,000 ไร่ แต่ละช่วงแต่ละช่วงของลำน้ำชีกรมชลประทานดำเนินโครงการและก่อประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากเขื่อนธาตุน้อยแห่งนี้ก็เช่นเดียวกันก่อนมีเขื่อนจะเป็นอย่างไรสร้างเขื่อนเสร็จแล้วพี่น้องได้ประโยชน์อย่างไรเรื่องราวเหล่านี้ต้องฟังจากพี่น้องผู้ได้รับประโยชน์ครับ
เมื่อก่อนนี้ในอดีต พอถึงฤดูแล้งช่วงฤดูหนาวประมาณปลายเดือนธันวา ไปถึงเมษาพฤษภาน้ำในแม่น้ำชีเกือบจะหมดเลยในแม่น้ำชีก็จะมีแต่หาดทรายหลังจากสร้างเขื่อนเสร็จวิถีชีวิตคนในชุมชนก็เริ่มมาปลูกข้าวนาปังและก็ผลผลิตที่ได้รับก็สูงจนเกษตรกรพึงพอใจขอบคุณทางกรมชลประทานที่มาสร้างความสะดวกสบายไม่ว่าจะเป็นการส่งน้ำไม่ว่าจะเป็นการมาทำถนนลาดยางมาทำไฟส่องแสงสว่างในเขตคลองชลประทานขอบคุณทางกรมชลประทานมากๆค่ะ
น้ำจากฟ้าหลายล้านหยดรวมกันเป็นแม่น้ำใหญ่หากปล่อยไปก็จะสร้างปัญหาอุทกภัยให้กับพี่น้องประชาชนและท้ายที่สุดก็ไหลทิ้งลงทะเลการบริหารจัดการน้ำโดยกรมชลประทาน คืองานเพื่อแผ่นดิน เห็ดหลินจือมีกระบวนการในการเพาะไม่ยากเลยเพียงแต่เราสนใจและตั้งใจจริง กระบวนการเหล่านี้ท่านติดตามได้ในช่วง K-Farm Product สาระจะเป็นอย่างไรเชิญรับชมครับ
สำหรับการเพาะเลี้ยงเห็ดหลินจือนะคะ ขั้นแรกเลยก็คือเราจะต้องมีตัวเห็ดหลินจือ หรือที่เราเรียกว่าเชื้อเห็ดอะค่ะที่เราจะเอามาทำการเพาะ เราจะหาซื้อจากหน่วยงานที่รับผิดชอบที่ถูกกฎหมายแล้วก็ถูกต้องอะค่ะ เราก็จะทำเชื้อนั้นมาแล้วก็นำมาขยายสำหรับการขยายพันธุ์เชื้อเห็ดนะคะ พอเราได้แม่พันธุ์หรือว่าเชื้อพันธุ์ดีมาเนี่ยเราก็จะทำการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ หรือว่าที่เรียกว่าการแยกเนื้อเยื่อของดอกเห็ดค่ะ โดยเราจะนำดอกเห็ดระยะกึ่งอ่อนกึ่งแก่นะคะ ก็คือมันจะมีลักษณะดอกสีขาวปนเหลืองอ่อนๆนะคะ เราก็จะเอาดอกเห็ดระยะนี้มา เสร็จแล้วเราจะนำดอกเห็ดไปสู่กระบวนการแยกเนื้อเยื่อในตู้ปลอดเชื้อนะคะ โดยเราจะทำการแบ่งส่วนของดอกเห็ดเป็น 3 ส่วนนะคะ จากบริเวณของหมวกดอกของเขา ก็จะเป็นชั้นบน ชั้นกลาง แล้วก็ชั้นล่างค่ะ เราจะทำการใช้มีดผ่าตัดค่ะ ผ่าไปบริเวณชั้นกลาง แล้วก็ใช้เข็มเขี่ยเนี่ยค่ะ จิกลงไป เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมขนาดประมาณ1 คูณ 1 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็นำมาเลี้ยงในอาหารวุ้นที่เรียกว่าอาหาร PDA อาหาร PDA เนี่ยจะทำมาจากมันฝรั่งแล้วก็ผงวุ้นแล้วก็น้ำตาลก็จะเป็นส่วนผสมของอาหาร เปรียบเสมือนนมที่เราให้เด็กกินนะคะ เหมือนเราเลี้ยงเด็ก เราก็จะนำชิ้นเนื้อเยื่อนั้นใส่ลงไปในขวด PDA หลังจากนั้นเราก็จะนำไปเก็บไว้ในห้องที่ ปลอดเชื้อแล้วก็ไม่มีแสงแดดแล้วก็ไม่มีความชื้นค่ะอุณหภูมิห้องปกติเชื้อเขาก็จะเริ่มเจริญเติบโตเหมือนเด็กที่เริ่มโตค่ะก็จะเป็นเส้นใยเจริญเติบโตขึ้นมาในอาหารวุ้น PDA หลังจากนั้นเราก็จะนำไปขยายก็จะเป็นเชื้อขยายรุ่นที่1 2 3 4 5 ก็จะขยายได้ทั้งหมดแค่ 5 รุ่นที่เรามาใช้หลังจากได้เชื้อในอาหาร PDA แล้วก็จะไปสู่กระบวนการขั้นตอนต่อไปก็คือการเลี้ยงเชื้อในเมล็ดข้าวฟ่างค่ะเราก็จะเปลี่ยนอาหารให้เขาให้เหมาะกับช่วงการเจริญเติบโตของเขาอะค่ะเราก็จะทำการแยกเนื้อเยื่อเหมือนเดิมก็คือเราจะทำในตู้ปลอดเชื้อโดยการเอาขวด PDA ที่มีเส้นใยของเห็ดที่เจริญเติบโตเต็มที่แล้วค่ะเอามาตัดเป็นชิ้นขนาด1 คูณ 1 เซนติเมตรเหมือนกันค่ะใส่ไปในขวดข้าวฟ่างข้าวฟ่างก็คือข้าวฟ่างที่เรานำมาล้างสะอาดแล้วก็นึ่งในสภาพปลอดเชื้อแล้วก็คือจะเป็นอาหารที่ปลอดเชื้อนั่นเองค่ะเราก็จะนำเชื้อที่จากอาหารวุ้น PDA ค่ะใส่เข้าไปในขวดข้าวฟ่างเพื่อให้เขากินอาหารข้าวฟ่างนี้แทนแล้วก็เจริญเติบโตจนเต็มขวดข้าวฟ่างค่ะแล้วก็ค่อยเอาไปเขาไปเลี้ยงในก้อนอาหารเห็ดต่อไปให้เจริญเติบโตต่อไปค่ะสำหรับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการเลี้ยงในก้อนอาหารเห็ดนะคะในนี้ก็จะมีสารอาหารของเห็ดก็ประกอบด้วย ขี้เลื่อยไม้ยางพาราค่ะเราจะใช้ทั้งหมด100กิโลกรัมลำละเอียด8กิโลกรัมยิปซัม1กิโลกรัมภูไม้1กิโลกรัมดีเกลือ2ขีดแล้วก็น้ำ 60-70% ค่ะสำหรับกระบวนการฆ่าเชื้อก้อนอาหารเห็ดนะคะก่อนที่จะหยอดเชื้อหรือนำเขาเข้าไปเลี้ยงในอาหารใหม่นะคะก็คือเราจะนึ่งฆ่าเชื้อที่อุณหภูมิ100องศาเซลเซียสค่ะพอเราได้เชื้อที่อยู่ในข้าวฟ่างแล้วได้อาหารใหม่ของเขาแล้วก็คือก้อนอาหารเห็ดหลังจากนั้นเราจะย้ายไปในห้องถ่ายเชื้อเพื่อที่จะให้เขาไปอยู่ในก้อนอาหารเห็ดอะค่ะเราก็จะทำการฆ่าเชื้อที่ห้องถ่ายเชื้อก่อนก็คือการเปิดไฟ UV เป็นเวลา1ชั่วโมงค่ะพอหลังจากนั้นเราจะขนก้อนอาหารที่เรานึ่งแล้วแล้วก็เย็นตัวลงแล้วขนเข้าไปแล้วก็ทำการลนไฟฆ่าเชื้อบริเวณปากขวดข้าวฟ่างค่ะเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อก่อนแล้วเราก็ทำการเช็ดแอลกอฮอล์ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นที่ขวดที่มือของเราก็แล้วแต่หลังจากนั้นเราก็จะทำการเปิดฝาจุกประหยัดสำลีเราก็จะทำการเปิดออกเสร็จแล้วเราก็จะทำการหยอดเชื้อข้าวฟ่างลงไปค่ะประมาณ 10-15 เมล็ดค่ะหลังจากเราหยอดเชื้อไปแล้วประมาณ 2-3 วันนะคะเราก็จะรอให้เชื้อเริ่มติดกับก้อนหรือว่าเริ่มเดินลงไปก้อนนะคะเราก็จะทิ้งไว้ประมาณ 2-3 วันหลังจากนั้นเราจะมาเปลี่ยนจากฝาจุกประหยัดสำลีเราก็จะดึงฝาจุกประหยัดสำลีออกแล้วก็นำกระดาษที่เราไปนึ่งพร้อมกับก้อนเห็ดอะค่ะนำมาหุ้มแล้วก็มัดหนังยางแทนหลังจากกระบวนการนี้ก็จะขนย้ายไปที่โรงบ่มก็จะเป็นกระบวนการบ่มก้อนต่อไปค่ะเราจะเรียกว่ากระบวนการเปิดดอกค่ะจากนั้นเราก็รดน้ำดูแลรักษาได้เลยค่ะสำหรับการเก็บเกี่ยวดอกเห็ดหลินจือนะคะก็อย่างที่บอกก็คือว่าต้องเก็บระยะที่มันแก่ ไม่ใช่แค่มีสีน้ำตาลทั้งดอก แต่ต้องให้เขาปล่อยสปอร์เป็นผงสีน้ำตาลลงมาก่อนค่ะ เราถึงจะเก็บได้ ทีนี้การเก็บเราจะไม่ทำการตัดหรือว่าดึงนะคะ เราจะค่อยๆจับแล้วก็โยกขึ้นโยกลงค่ะ เพื่อให้บริเวณก้านดอกของเขาเนี่ยออกมาด้วย หลังจากนั้นเราก็จะตัดก้านดอกทิ้ง แล้วก็ใช้แค่บริเวณหมวกดอกค่ะ เทคโนโลยีที่ใช้เราก็ใช้แค่กระบวนการเพาะเลี้ยงกับกระบวนการแปรรูปอะไรประมาณนี้ค่ะ ส่วนสำหรับการดูแลรักษาโรงเรือนเนี้ยค่ะ เราก็กำลังศึกษาอยู่เพราะว่าแต่ละช่วงฤดูกาลมันไม่เหมือนกันนะคะ เราก็ต้องใช้เทคโนโลยีที่มันสามารถปรับเปลี่ยนได้ไปตามสภาพภูมิอากาศด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะค่อยๆพัฒนาไปค่ะ
เชื้อเห็ดที่มีคุณภาพ วัสดุที่ใช้ในการเพาะที่ดี เราจะได้กระบวนการในการดูแลที่ดีและเห็ดที่ดี เห็ดที่ดีเหล่านี้เป็นต้นทุนสำคัญที่เราจะนำไปใช้ในการแปรรูปต่อไป พักพบสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ Air Queen Nano Fiber Filter Mask ผลิตภัณฑ์มาตรฐาน FDA ของสหรัฐอเมริกาเพื่อสุขภาพของคุณและสังคมของเรา ตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยโดย Mr. King โทร 0814520001 K-Farm Market
ไหนดูสิเป้าหมายที่แกว่าเด็ดนะ
ที่นี่เลยครับ มีแค่กล้องวงจรปิด ระบบสแกนใบหน้าสแกนลายนิ้วมือเครื่องเอ็กซเรย์ผ่านไปได้ทุกอย่างก็เป็นของเราแล้วครับลูกพี
ไอ้บ้า
่
นี่มันอุปกรณ์จาก HIP ทั้งนั้น ไป เปลี่ยนเป้าหมาย
ที่ไหนมี HIP ที่นั่นขโมยไม่กล้า ไม่เชื่อก็ลองดู ระบบรักษาความปลอดภัยต้อง HIP โทร 0978078888 หรือคลิก www.hip.co.th
K-Farm Market ผมอยู่ที่เขื่อนยโสธรพนมไพรเขื่อนที่นี่มีคุณูปการต่อพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมาก ทั้งนำน้ำจากที่นี่ไปใช้ในการอุปโภคบริโภคคือประปา หล่อเลี้ยงพี่น้องชาวจังหวัดยโสธรและพี่น้องบางส่วนของจังหวัดร้อยเอ็ดเท่านั้นยังไม่พอยังเอาน้ำจากที่นี่ไปดูแลเกษตรกร ไปใช้ในการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ คุณูปการเหล่านี้คือภาระหน้าที่ของกรมชลประทาน
จุดเริ่มต้นในการสร้างเขื่อนยโสธรพนมไพรก็จะทำหน้าที่การกักเก็บน้ำนะครับทดน้ำนะครับเพื่อให้เข้ากับตามห้วยหนอง หรือลำน้ำสาขาที่อยู่ด้านเหนือขึ้นไปนะครับเพื่อเก็บกักไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือชะลอน้ำในช่วงน้ำหลากแล้วก็ระบายน้ำลดปัญหาอุทกภัยได้ครับแล้วก็เก็บกักน้ำไว้ใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตรนะครับในช่วงฤดูแล้งตลอดทั้งปีครับ
น้ำคือชีวิตที่สำคัญที่สุดเป็นชีวิตของพี่น้องประชาชนก่อนสร้างเขื่อนเป็นอย่างไรหลังจากมีเขื่อนยโสธรพนมไพรแล้วเป็นอย่างไรมาชมจากปากของพี่น้องประชาชนผู้ได้รับประโยชน์จากเขื่อนของที่นี่ครับ
คือก่อนมือเขื่อนนี่เราจะเอาน้ำมาใช้ไม่ได้เราก็ทำแบบชาวบ้านถ้าฝนตกเราก็มีน้ำทำการเกษตรนะครับแต่ถ้าฝนไม่ตกเราก็ไม่มีเลยไม่มีน้ำที่จะทำการเกษตรเลยแต่ก่อนลำบากมากพูดถึงหลังมีเขื่อนแล้วพนังกั้นน้ำเราก็จะน้ำไม่ท่วมข้าวสองมีเขื่อนแล้วน้ำนี่เราก็จะมีน้ำใช้ตลอดปีเราก็สูบน้ำทำนาปังนาปีได้ถ้ามองน้ำที่เขากักขึ้นมาเนี่ยมันก็จะดันน้ำเข้าไปข้างในนะครับไปตามห้วยตามหนองที่เขาต้องการนะครับต้องการสูบทำนาน้ำก็เพียงพอต่อความต้องการที่ชาวนาทำนาครับมันไม่หมดนะครับก็ขอขอบคุณนะครับทางกรมชลประทานนะครับที่มาทำเขื่อน ให้กับพวกเราแล้วก็ชีวิตของพวกเรานี่ไม่ว่าจะเป็นการเพาะปลูกนะครับชีวิตที่เป็นอยู่ก็ดีขึ้นจากแต่เก่าแต่ก่อนเยอะก็ขอขอบคุณสำหรับกรมชลประทาน
งานของกรมชลประทานมีเป็นจำนวนมากที่ทำสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระองค์ท่านทรงพระราชทานหลักเรื่องน้ำไว้เป็นมิ่งขวัญให้กับกรมชลประทานความว่าหลักสำคัญมีว่าต้องมีน้ำบริโภคน้ำใช้น้ำเพื่อการเพาะปลูกเพราะว่าชีวิตอยู่ที่นั่นถ้ามีน้ำคนอยู่ได้ถ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้ไม่มีไฟฟ้าคนอยู่ได้ มีไฟฟ้าแต่ไม่มีน้ำ คนอยู่ไม่ได้ ผลผลิตทางการเกษตรที่มีคุณภาพเหมือนที่อยู่ในมือผมแต่ดอกนี้ยังไม่โตเต็มที่ต้องรออีกสักระยะหนึ่งจากนั้นก็จะนำเข้าไปสู่กระบวนการในการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าและสามารถจำหน่ายได้ทั่วไปกระบวนการเหล่านี้คุณมู่พอดักแชมเปี้ยนจะพาท่านผู้ชมไปรับชมโดยละเอียดเชิญรับชมครับ
สวัสดีค่ะ มู่ Product Champion ค่ะ วันนี้ผลิตภัณฑ์ของเราไม่ธรรมดาค่ะ ถือว่าเป็นยาอายุวัฒนะทำให้อายุยืน วันนี้วัตถุดิบที่จะมาแปรรูปก็คือเห็ดหลินจือค่ะ ราชาของเห็ด เดี๋ยวจะมีวิธีการแปรรูปเห็ดหลินจืออย่างไร เดี๋ยวมาพูดคุยกับอาจารย์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
อยากให้อาจารย์ช่วยแนะนำตัวให้ท่านผู้ชมฟังสักหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเพ็ญวิภานุชผักแว่นนะคะ เป็นครูประจำแผนกวิชาพืชศาสตร์วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ค่ะ เป็นหัวหน้างานฟาร์มเพาะเห็ดค่ะ โดยในเทอมนี้สภาพอากาศเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะ ก็เห็ดที่เราเลือกมาก็เลยเป็นเห็ดหลินจือ เพราะว่าเขาชอบสภาพอากาศแบบนี้ค่ะ แล้วก็ในปัจจุบันก็คือมีโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เข้ามาเห็ดที่เป็นยาก็เลยเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ทำให้นักเรียนสนใจ แล้วก็อยากจะให้นักเรียนศึกษาเรื่องเห็ดที่ มีสรรพคุณเป็นยานอกเหนือจากเห็ดที่นำมาบริโภคทั่วไปค่ะ
นอกจากจะเลือกเห็ดหลินจือแล้วอาจารย์นำเห็ดหลินจือเนี่ยไปทำอะไรบ้างคะ
ปัจจุบันตอนนี้ก็คือที่ทำก็จะเป็นเห็ดหลินจืออบแห้งค่ะที่สามารถนำไปรับประทานได้เลยแล้วก็ตอนนี้ก็จะมีโครงการที่นักเรียนเขาอยากต่อยอดก็คือจะเอาไปทำเป็นสบู่หรือว่าแผนกอุตสาหกรรมเขาอยากศึกษาเอาไปทำเป็นน้ำสมุนไพรอะไรพวกนี้ค่ะ
น่าสนใจแล้วค่ะมู่อยากจะไปศึกษากระบวนการจริงๆจากสถานที่จริงๆเดี๋ยวอาจารย์พามู่ไปหน่อยนะคะ
ค่ะได้ค่ะ
อาจารย์ครับพอเราได้คัด เห็ดที่มีคุณภาพใหญ่ๆโตๆอย่างนี้แล้วเนี่ยขั้นตอนแรกในการแปรรูปเนี่ยยังไงต่อคะ
ในกระบวนการทำนะคะเราก็จะทำในสภาพปลอดเชื้อก็คือเราต้องฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์ทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์หรือแม้กระทั่งมือเราที่สัมผัสนะคะแล้วก็ใส่ถุงมือเนื่องจากว่าถ้ามือเราเนี่ยสัมผัสกับเห็ดนะคะมือเรามีน้ำมันแล้วก็มีน้ำทำให้มันมีความชื้นมันจะเกิดเชื้อราได้ง่ายค่ะเก็บรักษาได้น้อยหรือได้ระยะเวลาไม่นานนะคะทีนี้เมื่อเราได้แล้วเราก็จะทำการตัดบริเวณส่วนก้านดอกเห็ดออกให้เหลือแค่บริเวณหมวกดอกนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็จะใส่เครื่องหั่นค่ะ
งั้นเราเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยคือใส่เครื่องหั่นใช่ไหมคะ
พอเราได้แล้วนะคะมันก็จะเป็นชิ้นค่ะชิ้นขนาดเท่ากับใบพัดที่เราซื้อเครื่องค่ะคือประมาณ7เซนค่ะหลังจากนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปตากเพื่อไล่ความชื้นออกส่วนหนึ่งก่อนค่ะ
ค่ะอันนี้ อ๋อ ตากนานเท่าไหร่คะอาจารย์
ตากก็คือเราจะตากทั้งหมด1วันค่ะ
อาจารย์นำเห็ดหลินจือไปตากแดดแล้วยังไงต่อคะ
พอเราตากแล้วเราก็จะมาอบเพื่อไล่ความชื้นอีกครั้งหนึ่งค่ะเพราะว่าบางทีเราตากแดดมันอาจจะความชื้นยังออกไม่หมดนะคะเราจะอบทั้งหมด4ครั้งค่ะครั้งแรกเลยก็คือที่อุณหภูมิ55องศาเป็นเวลา1ชั่วโมงแล้วก็จะกลับด้านล่างขึ้นด้านบนอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้แห้งสม่ำเสมอกันนะคะครั้งที่2ก็จะเป็นที่อุณหภูมิ60องศา1ชั่วโมงครั้งที่3ก็จะเป็นอุณหภูมิ65องศาอีก1ชั่วโมงค่ะแล้วก็ครั้งที่4คือ70องศาอีก1ชั่วโมงเราถึงจะค่อยเอาออกมาแพ็คบรรจุได้สาเหตุที่เราอบหลายๆครั้งไม่อบอุณหภูมิเยอะๆทีเดียวเลยเนื่องจากว่าถ้าเราอบอุณหภูมิสูงๆมันร้อนมากอะค่ะตัวยามันจะออกหมดค่ะ
ค่ะ อ๋ออันนี้อบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะพอเราอบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำมาแพ็คบรรจุ
ค่ะ อันนี้ก็เข้าสู่กระบวนการบรรจุหีบห่ออันนี้ปริมาณเท่าไหร่คะอาจารย์
1ถุงเราจะบรรจุ70กรัมค่ะในการบรรจุ
ค่ะ
เราก็ห้ามเอามือที่ไม่ได้ใส่ถุงมือไปสัมผัสค่ะเพราะเดี๋ยวมันจะเป็นน้ำมันแล้วก็มีความชื้นก่อนบรรจุเราก็ต้องชั่งถุงก่อนค่ะเพราะว่าถุงเขาก็มีน้ำหนักนะคะเราจะไม่เอาเปรียบผู้บริโภคค่ะ
ค่ะ ชั่งถุง อาจารย์คะปกติเห็ดหลินจือเนี่ยอบแห้งอย่างนี้แล้วเนี่ยทั่วๆไปกิโลเท่าไหร่คะ
ส่วนมากถ้าเป็นราคาขายตามท้องตลาดเขาจะมีช่วงเรทของเขานะคะราคาตลาดก็คือตั้งแต่
ค่ะ
1,500 บาทจนถึง 2,000 บาทอะค่ะ
ค่ะอันนี้ก็คือเราบรรจุในถุงปริมาณ70กรัมค่ะ
เสร็จแล้วพอเราชั่งได้แล้วนะคะเราก็จะทำการใส่กันชื้นไปอีกรอบนึงค่ะเพราะเนื่องจากว่า
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
มันสามารถเก็บได้นานนะคะ ประมาณ 1 ปีขึ้นไปเลยนะคะ หรือว่าจนกว่าเราจะสังเกตว่ามันมีการปนเปื้อนราหรือว่าอะไรเราถึงจะไม่สามารถบริโภคได้ค่ะ
ค่ะ นี่คือ Product Champion ของที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ค่ะ เห็ดหลินจืออบแห้งค่ะ
วัตถุดิบที่มีคุณภาพ กระบวนการผลิตที่มีประสิทธิภาพ เราจะได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่า นี่คือหัวใจของรายการ K-Farm Market ที่ตั้งใจนำเสนอให้กับท่านผู้ชม อย่างนี้ทุกสัปดาห์ วันนี้ K-Farm Market กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการของเรา เรามีนัดกันอย่างนี้ทุกวันศุกร์เวลาบ่าย 2 โมงครึ่งถึงบ่าย 3 โมงกับผมดร.สุภชัยศรีล่า K-Farm Market วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีครับ K-Farm ขอขอบคุณลวดเชื่อมยาวาต้า HIP Global จำกัด ปุ๋ยอินทรีย์ทับทิมทองผลิตโดยปุ๋ยอินทรีย์แม่โจ้การเกษตร โทรศัพท์ 0819665572 เอเชียทิกสุขภัณฑ์เพื่อความสุขสำหรับคุณ โทร 02-053-4588 ID Line 065-621-8686 อัลเฟกนวัตกรรมเพื่อการเลี้ยงโคเนื้อและโคนม โทร 083-089-1818 BK Acne คู่หูสู้สิว BK เป็นผู้นำนวัตกรรมเพื่อสร้างความมั่นใจอย่างไร้ขีดจำกัดสำหรับคนเป็นสิวผิวแพ้ง่ายให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น BK Acne วางจำหน่ายที่ 7-Eleven และร้านค้าทั่วไป ท่านสามารถติดตามเราผ่านช่องทางเพจดร.สุภชัยศรีล่าได้ทุกช่วงเวลา วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีครับ K-Farm Market